เริ่มค่ะ
สมาธิบำบัด SKT เทคนิคที่หนึ่ง ในการใช้สำหรับ ป้องกัน แล้วก็ลด ความดันโลหิตในผู้ที่ จะต้องไปรับการฉีดวัคซีน หรือผู้ที่ เริ่มติด Covid สิบเก้า ที่อยู่ยังไม่ถึง ระดับสีแดงหรือระดับสีเขียว อยู่ใน เอ่อเป็นระดับสีเขียวนะคะ คือ เป็น Home Isolation ก็ได้ หรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ได้ ทุกท่าน จะต้องเริ่มฝึกเทคนิคที่หนึ่ง ในการเตรียมตัวฝึกเทคนิคที่หนึ่งให้อยู่ในท่านอนก็ได้ นอนคว่ำก็ได้ นอนหงายก็ได้ นั่งพิงก็ได้ นั่งธรรมดาก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ หรือว่านั่งตรงไหนที่สบายที่สุด มือสองข้างหงาย หงายฝ่ามือขึ้นนะคะ ข้อศอกสบายๆ ไหล่สบายๆ เราค่อยๆหลับตา ลง สำหรับคนที่ จะลดความดัน ลดความกลัว ลดความวิตกกังวล แล้วก็เพิ่ม ออกซิเจนในกระแสเลือด ขอให้ทุกท่าน ฝึก ให้ได้ครบ สามสิบ รอบลมหายใจ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า สิบห้า นาที ต่อหนึ่งการฝึกในแต่ละครั้ง แล้วในการฝึก สมาธิบำบัด SKT เทคนิคที่หนึ่งเนี่ย ขอให้ท่านที่ ติดโควิด ทุกท่านนะคะ ให้ฝึกเทคนิคที่หนึ่งเนี่ยวันละสี่รอบ เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน ในแต่ละรอบให้ฝึก สามสิบ ลมหายใจ แล้วอาการที่ท่านมีปัญหาในเรื่องของอึดอัดหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกท่านก็จะดีขึ้น และออกซิเจนในกระแสเลือดก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อ ลามไปที่ปอด นอกจากไม่ให้เชื้อลามไปที่ปอดแล้วยังช่วยทำให้ท่านลดความวิตกกังวล นอนหลับสบายนะคะ ซึ่งถ้าท่านฝึกได้ประมาณ สาม วัน อาการต่างๆก็จะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านสามารถที่จะ ได้กลับบ้านนะคะ ไปพักอยู่ที่บ้านได้ เริ่มนะคะ